เที่ยว Jungfraujoch และ Interlaken ไปยังไงใช้ตั๋วอะไรมีอะไรให้เที่ยวบ้าง อันดับแรกก่อนนะครับ Jungfraujoch เนี่ยเราจะต้องเริ่มต้นจากเมือง Interlaken ซึ่งตามแผนที่นี้ Interlaken ก็คือจะมีทะเลสาบสองข้างอยู่แล้วก็การไป Jungfraujoch เนี่ยก็คือจะมีการเดินทางได้หลายแบบ เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนึง แล้วทีนี้ Jungfraujoch ก็อยู่ส่วนไหนของประเทศ ก็คือเมืองซูริกจะอยู่ทางนี้ ขวาบน แล้วก็จะอยู่ตรงกลางประเทศเลยอ่ะถ้ามาจากเมืองแบนคือเมืองหลวงอ่ะเมืองเบิร์นนะก็ อยู่ใกล้ๆ คือเอาเป็นว่าดีที่สุดของถ้าจะเที่ยว Jungfraujoch เนี่ยควรจะมาอยู่ใน Interlaken ถึงแม้ที่พักมันจะแพง หรืออย่างแย่ที่สุดคืออยู่ใกล้ๆเมืองเบิร์นแล้วกัน ถ้าภาษาเยอรมันเรียกว่าแบนก็จะใช้เวลาเดินทางมาประมาณชั่วโมงครึ่ง คือถ้าจะให้คุ้มอาจจะต้องอยู่ใกล้นิดนึง ถ้าอยู่ไกลกว่านั้นก็ใช้เวลาเดินทางนานนะ อันนี้คือแผนผังของ Interlaken แล้วก็เขต Jungfrau ทั้งหมดนะครับ สังเกตว่า Interlaken จะอยู่ข้างล่าง แล้วก็มันไต่ระดับขึ้นไปไง ถึงยอดใช่ไหม ก็จาก Interlaken เนี่ย ก็จะมีจุดสำคัญอยู่หลายแบบเลย เอาเป็นว่าจุดเที่ยวจุดสำคัญก่อนนะครับ นอกจากตัวเมือง Interlaken เองแล้วเนี่ย ก็จะมีนี่นะครับกินเดวานอยู่ทางซ้าย แล้วก็เลาเทอร์บุนเนนอยู่ทางขวา แล้วก็จุดที่จะขึ้น Jungfrau จริงๆเนี่ย คือมันแล้วแต่เรามาโหมดไหนไง ไป Jungfrau ได้2แบบนะ แบบแรกคือนั่งรถไฟจาก Interlaken แล้วก็เนี่ยมันจะมีทางซ้ายนี่นะครับกินเดวานเทอร์มินอลซึ่งนั่งรถไฟมาลงตรงนี้ เสร็จแล้วก็นั่งเป็นกระเช้าไอเกอร์เอ็กซ์เพรส ไปที่นี่เลยไอเกอร์เกรเชอร์ แล้วก็นั่ง Jungfraubahn ต่อจากไอเกอร์เกรเชอร์ขึ้นไป Jungfraujoch Jungfraujoch นี่ไม่ใช่ตัวยอดเขาแต่เป็นยอดที่เอาไว้ชม Jungfrau นั่นเอง ส่วนอีกแบบหนึ่งคือไปได้2แบบอย่างที่บอกจาก Interlaken ไปที่เลาเทอร์บุนเนนเพื่อต่อรถนี่ต่อที่1แล้วนะต่อที่2ไปอีกทีหนึ่งที่ไคลเนอร์ชัยเด็ก แล้วจากไคลเนอร์ชัยเด็กก็คือ Jungfraubahn เหมือนกันขึ้นไปก็ขึ้นลงได้2ช่องทาง ก็แนะนำเป็นช่องทางทางซ้ายนี่แหละ กินเดอร์บานเทอร์มินอลไปไอเกอร์เกรเชอร์เนี่ยตรงส่วนของกระเช้าเนี่ยวิวจะสวยมาก แล้วส่วนของตั๋วที่ใช้เดินทางนะครับจะแบ่งจริงๆออกไปได้2แบบเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนคงจะรู้จักไอ้นี่อยู่แล้ว Swiss Travel Pass ซึ่งเป็นตั๋วที่นั่งรถไฟในสวิตเซอร์แลนด์ได้แบบไม่จำกัด คือไม่จำกัดรอบแต่จำกัดจำนวนวัน ก็คือแบ่ง2แบบคือแบบคนที่ใช้ Swiss Travel Pass กับคนที่ไม่ได้ใช้ละกัน สำหรับคนที่ใช้ Swiss Travel Pass เนี่ยในนี้เขาจะบอกอยู่แล้ว ก็จะมีตรงนี้เลยว่าจะสามารถใช้กับอะไรได้บ้างนะครับเอาเคยมีคลิปอธิบายไปแล้วคือเราเข้าฟรีได้หลายที่แต่ส่วนของ Jungfraujoch เนี่ยจะใช้เป็นส่วนลดได้แค่ 50% ก็คือจ่ายค่า Swiss Travel Pass มาแล้วเนี่ยก็ยังต้องมาซื้อตั๋วขึ้น Jungfrau เพิ่มในราคาลด 50% แล้วก็ส่วนของ Swiss Travel Pass เนี่ยเอาคร่าวๆแค่นั้น ว่าจะมีแบบ Swiss Travel Pass เฉยๆก็คือจะต้องใช้ติดต่อกันอย่าง3วันก็ต้องใช้ต่อกัน3วันเลยห้ามพัก มี4วันมี8วัน15วันต้องใช้ต่อเนื่องก็จะราคาถูกลง แต่มีแบบ Swiss Travel Pass แบบ Flex คือตอนซื้อเราอาจจะต้องดูนิดนึงคือจะสามารถเว้นจำนวนวันได้ภายใน1เดือนอย่าง3วันก็คือใช้3วันภายใน1เดือนคือเว้นวันได้ราคาจะแพงขึ้นอีกระดับหนึ่งมีแบบ15วันด้วยนะ ทีนี้จะเอามาเปรียบเทียบกันกับอีกอย่าง เรามาดูราคาตั๋วของ Jungfraujoch แบบเพียวๆกันก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้ Swiss Travel Pass เนี่ยอย่างที่บอกคือจะใช้เป็นส่วนลด 50% ไม่ได้ขึ้นฟรีฉะนั้นราคาตั๋วปกติ ซึ่งก็ต้องมาดูในหน้านี้เราก็เลือกวัน ต้องเลือกวันก่อนแล้วก็เวลา คือมันเป็นเวลารถไฟจาก Interlaken นะอันนี้คือแค่คร่าวๆนะความจริงคือเราสามารถไปซื้อหน้างานได้เขาจะมีที่สถานีรถไฟของไม่ใช่ Interlaken นะ คือเราใช้ตั๋ว Swiss Travel Pass เนี่ยไปได้จนถึง Kleine Scheidegg หรือ Grindelwald Terminal แล้วไปซื้อที่นั่นได้ หรือถ้าเราจะซื้อทางออนไลน์ก็นี่เลยเลือกอะไรมาปุ๊บก็จบที่ราคานี้แล้วก็ลด 50% กันไปเหลือ100กว่า <laughs> 100กว่าฟรัง แล้วก็วิธีที่2นะครับอันนี้สำหรับคนที่อยู่นานถ้า Swiss Travel Pass เนี่ยคือคนที่อยู่ไม่นาน ซึ่งอธิบายไปแล้วแต่ว่าคนที่อยู่นานอย่างเช่นออฟเนี่ยตอนมาออฟมาก็มา1เดือนออฟก็ใช้ Swiss Half Fare Card ซึ่งก็จะลดค่าเดินทางได้ 50% ทุกเส้นทางรถไฟทุกสาย จะอยู่ได้1เดือนในราคา120ฟรังก่อน ก็คือเราซื้อแบบกินเปล่าไว้เนี่ยไป120ฟรังเสร็จแล้วเราก็มาเทียบกับค่าเดินทางซึ่งก็ถือว่าเดินทางแค่ไม่กี่รอบก็คุ้มแล้วเพราะว่าลดได้ 50% แต่มันยังสามารถมาใช้เป็นส่วนลดของพวกพาสต่างๆเหล่านี้ พาสที่ขึ้น Jungfrau เนี่ยมันก็มีแบบพวกนี้ด้วยนะ Top of Europe Pass แล้วก็ Jungfrau Travel Pass จะต่างกันยังไง Top of Europe Pass เนี่ยคือขึ้นฟรีได้หมดในแผนที่ที่เขาบอกนะ ส่วนของ Jungfrau Travel Pass เนี่ย ขอบเขตจะกว้างกว่า Top of Europe คือไปนั่งเรือทะเลสาบทุนกับทะเลสาบเบรียนส์ได้ด้วยซึ่งไออันแรกไม่ได้แต่ว่าข้อเสียคือขึ้น Jungfrau ไม่ฟรีก็คือเป็นส่วนลดขึ้น Jungfrau ประมาณ 50% เช่นเดียวกันทีนั้นส่วนตัวออฟตอนซื้อออฟก็ซื้อ Top of Europe Pass ก็คือถ้าเราจะเอาให้ทั่วเนี่ยเราก็ต้องอยู่สัก 2-3 วัน พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ย Top of Europe Pass ก็คือตรงนี้คืออาณาเขตที่ครอบคลุมนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกสามารถขึ้น Jungfrau ได้ไม่จำกัดแต่ว่าส่วนของข้างล่างเนี่ย Interlaken ก็จะได้แค่อันนี้ Harder คุมเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดเป็น Jungfrau Travel Pass เนี่ยจะล่องเรือทะเลสาบ เบรียนเซอร์ซีกับทูนเนอร์ซีได้ด้วยแต่ขึ้น Jungfrau ไม่ฟรีฉะนั้นส่วนตัวเลือกขึ้น Jungfrau ก็ใช้ Top of Europe Pass ก็คือขึ้น Jungfrau ได้ฟรีเลยไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้วก็นี่คือส่วนของราคาสังเกตว่า3วัน ใช้ได้ 3 วันติดต่อกัน จะราคาพอๆกับตั๋ว Jungfrau อย่างเดียวเมื่อกี้เลย เรื่องราคาตั๋วของ Jungfrau แบบซื้อเที่ยวเดียวเนี่ย คือราคามันอาจจะมีขึ้นขึ้นลงลงนะ อาจจะไม่ได้ 200 กว่า แต่ว่าที่คนเมื่อกี้ก็ 200 กว่าใช่ไหมมันจะขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่ไม่นอน แต่ว่าอันนี้คือ 3 วัน 239 นั่นคือราคาปกติ แต่ว่ามีราคาลดด้วยนี่ไง มีคำว่า half fare card ก็คือถ้าใครซื้อ half fare card คือซึ่งต้องไปชั่งใจดูก่อนว่าจ่ายกินเปล่าไป 120 ฟรังแล้วเนี่ย เอามาใช้กับค่ารถไฟ ค่าซื้อตั๋วพวกเนี้ยมันคุ้มไหม โดยรวมแล้วคุ้ม ก็จะเหลือเนี่ยลดไปตั้งประมาณไม่ถึงขั้นครึ่งหนึ่งเหมือนชื่อมัน แต่ว่าจาก 239 หรือ 149 ลดลงไปประมาณ 90 ฟรัง แค่ซื้อ half fare card มาใช้กับไอ้นี่ก็น่าจะคุ้มอยู่นะ แล้วก็ half fare card ก็ใช้ได้ 1 เดือน แล้ว Top of Europe Pass เนี่ยใช้กับอะไรได้ คือมันสามารถซื้อแบบออนไลน์ได้นะ โดยที่เราจะต้องเลือกวันใช่ไหมแล้วก็มันจะมาเป็นไฟล์ PDF ให้โหลดไปไว้ในมือถือ แล้วก็จะมีตัวบาร์โค้ดเล็ก ๆ อันนั้นแหละไอ้บาร์โค้ดเล็กๆไอ้ QR code เล็กๆเนี่ยมันจะเอาไปใช้อังตรงเครื่องที่กั้นอะเวลาเราจะไปขึ้นรถไฟมันจะมีเครื่องกั้นอยู่ใช่ไหมเอาบาร์โค้ดไปอังปุ๊บก็จะเปิดประตูได้ มันจะใช้กับอะไร ใช้ได้กับทั้งแผนที่นี้เลยนะ อย่างถ้าใน Interlaken เองก็คือเนี่ย Harder Kulm ดูรีวิวได้นะครับ ใน GoNoGuide Go นะครับ playlist ของ YouTube แล้วก็ Schneeplatte นี่ก็ได้ ก็คือเราสามารถไปตามสถานีที่ตามในแผนที่นี้ได้เลย หรือว่าเนี่ย Grindelwald First ก็ใช้ได้ หรือส่วนของ Lauterbrunnen ใช้ได้ถึงแค่เมอร์เลนเท่านั้นเอง ต่อจากเมอร์เลนก็จะมียอดเขาชลิทฮอนอันนั้นใช้ไม่ได้ ไปแล้วไปลองแล้วใช้ไม่ได้ ก็คือได้ถึงเมอร์เลนแล้วก็จะขึ้นชลิทฮอนก็สามารถเอา Top of Europe Pass เนี่ยไปลด 50%ได้ที่จะขึ้นชลิทฮอนนะครับใช้ไม่ได้อยู่อันเดียวคือชลิทฮอนแล้วก็ถ้าจะขึ้น Jungfrau ก็คือเนี่ยมาที่สถานี Terminal เนี่ย Grindelwald Terminal เพื่อขึ้นกระเช้า Eiger Express ไปลงที่ป้ายไอเกอร์เกรเชอร์แล้วก็ขึ้น Jungfraubahn ไปที่ Jungfraujoch ได้ หรือสามารถจะขึ้นรถไฟคือต่อที่ Lauterbrunnen แล้วเปลี่ยนอีกขบวนหนึ่งไปที่ไคลเนอร์ชัยเด็กแล้วก็ต่อ Jungfraubahn ไปที่ Jungfraujoch ก็ได้ ก็คือขึ้นด้วยกระเช้า ลงด้วยรถไฟก็ได้ จริงๆมันมีกระเช้าเนี่ยมันจุดนี้ก็ดีนะแมนลิเชนเนี่ยดูในรีวิวของเราได้ ก็คือสามารถนั่งกระเช้าจากกรินเดวานเทอร์มินอลไปที่แมนลิเชนเส้นทางเนี้ยสวยมาก โดยที่เราไม่ได้รู้มาก่อน สวยมากมันเหมือนวิ่งแนวขนานไปอ่ะจนถึงจุดหนึ่งกลางทางแล้วก็จะขึ้นเขา เสร็จแล้วเราก็สามารถลงมาทางเวงเก้นแล้วก็ขึ้นรถไฟกลับมาได้ ตรงนี้ก็สวย สรุปว่าได้หลายที่มากสำหรับ Top of Europe นะครับ ใครอยู่สัก 2 หรือ 3 วันเนี่ยโอเค ฉะนั้นก็ต้องมี 2 ทางเลือกอย่างที่บอกใช้ Swiss Travel Pass แล้วก็ส่วนของพวก Jungfraujoch หรือเนี่ย Grindelwald First หรืออื่นๆก็น่าจะเป็นแค่ส่วนลดเฉยๆ ไม่ได้ขึ้นฟรีนะ ว่าใช้ Swiss Travel Pass เสร็จแล้วก็มาซื้อพวกนี้ในราคาลด 50% หรือจะมาซื้อ Pass Top of Europe ที่ใช้ได้สัก 3 วันมันมีมากกว่า 3 วันด้วยมี เนี่ย4วัน 5 วัน 6 วันอะไรเงี้ย แบบไหนที่คุ้มกว่ากัน เพราะว่า Swiss Travel Pass อาจจะมีเวลาจำกัด ฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าต้องแบ่งให้ดี <laughs> ว่าวันไหนจะใช้ Travel Pass วันไหนที่จะลองปันใจมาซื้อ Top of Europe Pass ที่ใช้ได้เฉพาะขึ้น Jungfrau อย่างเดียวว่าอันไหนจะคุ้มกว่ากัน แล้วก็เพื่อนๆสามารถดูรีวิวการขึ้น Jungfrau ของเราได้นะครับ ที่ GoNoGuide Go นะ ก็ search คำว่า Jungfraujoch เนี่ยก็จะขึ้นมานะครับ ว่าเราไปเที่ยวแล้วยังไงบ้างนะครับ มันต้องมีดวงไปด้วยนิดนึง เพราะบางทีมันจะมีหมอกเยอะเราอาจจะมองไม่เห็น แต่ว่ายังไงแค่ได้ขึ้นก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ ก็ถ้ามีคำถามหรือคอมเมนต์อะไรก็ได้เลยที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ